ดาราสาวเปิดเรื่องลับเกาเหลาดาราดังทะเลาะ10 ปีไม่เผาผีชาวเน็ตแห่เดาถือเป็นอีกสาวฮอตที่พอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้วมีผลงานให้ติดตามกันแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับเบนซ์ ปุณยาพรล่าสุดสาวเบนซ์มาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตกับรายการคุยแซบโชว์หลังเจอดราม่าหนักโพสต์ภาพไม่เหมาะสมโดยช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์เบนซ์ได้พูดถึงประเด็นเกาเหลาดาราดังถึงขั้นไม่เผาผีซึ่งเบนซ์เล่าว่าคนนี้เป็นคนเดียวในวงการที่เราไม่เผาผีเลยถ้าเขาไฟไหม้ต่อหน้าช่วยไหมเบนซ์อาจจะช่วยก็ได้เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะมันเหมือนมีการเข้าใจผิดกันนิดนึงแต่จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเบนซ์มันเกี่ยวกับเพื่อนอีกทีนึงเราก็คิดว่าจบแล้วพอเจอหน้ากันโอเคไม่มีปัญหาแต่พอจะมาร่วมงานกันเขาบอกว่าไม่อยากร่วมงานกับเราเราก็แบบว่าทำไมไม่อยากร่วมงานกับเราคืออะไรหนูเป็นคนที่พูดอะไรแล้วต้องพูดให้จบให้เคลียร์ถ้าเจอหน้ากันหนูจะเดินไปถามเลยหนูรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดแล้วเรายังเป็นเพื่อนกันได้ก็จบแล้วมันมาถึงจุดที่ไม่เผาผีกันได้ยังไงเบนซ์คือเขาเดินออกไปเลยแล้วเขาไม่คุยกับหนูแค่นั้นหนูก็เลยโอเคจบถ้าคุณไม่คุยแบบนี้เราก็ไม่ต้องคุยกันอีกเลยเอาแบบนี้ดีกว่าอย่าใช้คำว่าเผาผีเดี๋ยวเป็นเรื่องเอาเป็นว่าห่างๆกันดีกว่าไม่เจอก็ไม่เจอเรื่องนี้กี่ปีแล้วเบนซ์ประมาณ10 กว่าปีแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยยังคาใจอยู่ทุกวันนี้เบนซ์ใช่ค่ะไม่เคลียร์ก็คือไม่เคลียร์แล้วทุกวันนี้เขารู้ไหมเบนซ์เขาน่าจะรู้แหละแต่ด้วยความที่เขาไม่สนใจก็เฉยๆไปซึ่งเขาก็ยังอยู่ในวงการคือตัวเบนซ์เองอยากจะบอกลักษณะนิสัยของตัวเองว่าถ้าพูดอะไรก็พูดให้จบให้เคลียร์แล้วเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้แต่ไม่ได้เป็นเด็กที่ก้าวร้าวนะคุยด้วยเหตุและผลถ้าเขาดูรายการแล้วโทรมาเคลียร์บอกว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันได้ไหมเบนซ์ให้ได้ให้ได้ไม่ติดไม่ติดคือถ้าต้องเจอกันก็เจอได้แต่อาจไม่ได้คุยกันห่างๆกันถ้าเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาเบนซ์อยากจะบอกว่าทุกอย่างมีการเข้าใจผิดกันอีกอย่างเรื่องมันจบไปนานแล้วถ้าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรก็เป็นได้ย้อนกลับไป10 กว่าปีไม่เจอกันเลยหรอเบนซ์ไม่เจอกันเลยค่ะไม่ได้เล่นละครด้วยกันเพราะเราออกมาแล้วซึ่งหลังจากที่ประเด็นนี้ออกไปชาวเน็ตต่างแห่เดากันทันทีโดยมีการพุ่งเป้าไปที่ดาราหลายคนอย่างไรก็ตามสำหรับสายดาวต้องระวังเป็นมิตรสอนอกันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ